สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม คุณได้ Hanged Man นะคะ กลับหัวเขาได้อัศวินถือดาบนะคะ วันนี้คุณกันย์พลังงานดีขึ้นนะคะ จะพ้นจากสภาวะที่อึดอัดนะคะ อะไรที่ทำให้คุณไม่สบายใจนะคะ แก้ไขปัญหาได้ รวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะคะ แฟนก็ได้ไพ่แห่งความก้าวหน้านะคะ มี movement ที่ดี มีการพัฒนาที่ดีทั้งเรื่องการงานการเงิน แล้วก็เรื่องความรักนะคะ มีไพ่ forgiving and learning ใครที่มีปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยมาในวันนี้เคลียร์ใจกันได้ มีการขอโทษ มีการให้อภัย มีการไปต่อ Within the next few months นะคะ สถานการณ์โดยรวมในชีวิตของคุณทั้งคู่จะดีขึ้นภายใน สาม เดือนนี้ค่ะสำหรับคนโสดสนิทนะคะ วันนี้มีโอกาสจะได้เจอคนเก่าๆ ที่อาจจะเคยรู้จักหรือว่ามีความสัมพันธ์กันมาก่อน แต่ว่าไปไม่รอดนะคะในอดีต มาคราวนี้จะมีการปรับความเข้าใจกันได้ ยังไงลองให้โอกาสดูนะคะ คราวนี้จะดีกว่าคราวที่แล้วค่ะ